มีลูกเพจขอให้ช่วยอธิบายเรื่องอุบัติภัยหมู่หรือว่า Mass Casualty นะครับ เหตุการณ์นี้ค่อนข้างจะยากทีเดียวนะครับ ผมก็เลยวาดเป็นรูปภาพเพื่อให้อธิบายได้ง่ายขึ้นนะครับ ในรูปวาดนี้ก็เป็นสถานการณ์สมมุตินะครับ ว่ามีเหตุเรือล่มอยู่กลางทะเลนะครับ ก็มีผู้บาดเจ็บเนี่ยประมาณสัก 200 คนได้นะครับ ตัวเรานะครับเป็นทีมแพทย์เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมากที่สุดนะครับ ก็ได้รับการร้องขอจากทีมนักกู้ชีพทางน้ำนะครับ ขอให้ช่วยมาเตรียมพร้อมดูแลคนไข้ที่ชายฝั่งนะครับ ถามว่าเราจะดูแลคนไข้อย่างไรนะครับ ก็อาจจะใช้รูปวาดของผมเนี่ยเป็นตัวอย่างแนวทางในการตอบปัญหาได้นะครับ ในรูปวาดก็จะมี 4 คำถามที่ซ่อนเอาไว้อยู่นะครับคำถามแรกก็คือเมื่อเราถึงที่เกิดเหตุนะครับ หรือว่าตรงชายฝั่ง หรือว่าชายหาดแล้วเนี่ยทีมแพทย์ควรจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่2นะครับแล้วเราจะรายงานเหตุการณ์เนี่ยเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่3นะครับเราจะมีวิธีการคัดกรองความเร่งด่วนของผู้ป่วยอย่างไรนะครับ อย่างที่4นะครับจะมีหลักการนำส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลต่างๆ ได้อย่างไรนะครับ อุบัติภัยหมู่นะครับหรือว่า Mass Casualty เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ประสบภัยบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งเกินกว่าศักยภาพของทีมที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ ดังนั้นจำเป็นจะต้องระดมหลายหน่วยงานนะครับ เข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็จะมีระบบการคัดกรองที่เรียกว่า triage ในการดูแลคนไข้ที่มีอาการหนักก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลต่างๆ อย่างเหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะไม่โหลดโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งมากจนเกินไปนะครับคำถามที่1นะครับเมื่อถึงที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยแพทย์ที่อยู่ในชายฝั่งเนี่ยควรจะต้องมีการดูแลผู้ป่วยอย่างไรนะครับ เมื่อเราไปถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ทีมของเราเนี่ยก็ต้องแน่ใจว่าสถานการณ์นั้นปลอดภัยดี เพื่อที่ตัวเราเนี่ยจะได้ไม่กลายเป็นผู้ประสบภัยเสียเอง แต่ว่าอย่างในโจทย์นี้นะครับ ทีมของเราเนี่ยอยู่ที่ชายฝั่งก็ไม่ได้ออกไปที่กลางทะเลเลย ก็ถือว่าชายฝั่งก็เป็นที่ที่ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็มองเห็นนะครับว่ามีผู้บาดเจ็บลอยอยู่กลางทะเลเป็นจำนวนมากนะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณสัก 200 คนได้นะครับ แล้วเราก็เป็นทีมแพทย์แค่ทีมเดียวนะครับที่อยู่ตรงชายฝั่ง เราคิดว่าศักยภาพเนี่ยเราดูแลไม่พอแน่นะครับ เราก็ต้องขอความช่วยเหลือใช่ไหมครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ในการขอความช่วยเหลือให้เป็นระบบแล้วก็ถูกต้องดีที่สุดนะครับ มาสู่คำถามที่2นะครับ แล้วเราจะรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรนะครับ เวลาที่เราเจออุบัติภัยหมู่นะครับ เราก็มักจะมีความตกใจนะครับ เวลาเราโทรไปขอความช่วยเหลือเนี่ย เราก็อาจจะพูดตกๆหล่นๆบ้างนะครับ เราควรจะใช้หลักการที่เรียกว่ามีเทนนะครับ เป็นหลักการที่ทำให้เรารายงานได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับ หลักการมีเทนนะครับ ก็มาจากตัวย่อที่เรียกว่า METHANE นะครับ M ตัวแรกนะครับก็คือคำว่า major incident นะครับ หรือที่เรียกว่ารู้เหตุนะครับ ก็คือ 1 เราทราบแล้วหรือยังนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอุบัติภัยหมู่ ถ้าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับมันเป็นอุบัติภัยหมู่นะครับมีการบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก มีศักยภาพในการดูแลเนี่ยไม่เพียงพอนะครับก็ให้โทรแจ้งว่าตอนนี้มีเหตุการณ์อุบัติภัยหมู่เกิดขึ้นแล้วนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือคำว่า E E ก็ย่อมาจากคำว่า exact location ก็คือรู้จุดนะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหน ต่อมาคำที่ 3 คือคำว่า T นะครับ ก็มาจากคำว่า type of accident คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้ประเภทไหมครับ รู้ว่าเป็นเหตุการณ์อะไร อย่างเช่นว่าเป็นเหตุการณ์เรือล่มหรือว่าตึกถล่ม ตัว H นะครับ H ก็คือคำว่า hazard หรือว่าสารพิษนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ตรงนี้นะครับ มีสารพิษ สารเคมี หรือว่าสิ่งอันตรายอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ต้องรายงานไปนะครับ เพื่อให้ทีมที่จะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยจะได้มีความระมัดระวัง และก็เตรียมอุปกรณ์ในการป้องกันตัวเองให้ดีมากขึ้นนะครับ ตัว A นะครับคือคำว่า access ก็คือทางเข้าทางออกจุดที่เกิดเหตุนะครับ ก็คือคำว่าไปพบนะครับ เวลาที่มีการเกิดอุบัติภัยหมู่เนี่ยก็มักจะมีการออกัน มีรถติด มีการกีดขวางการจราจรมากมายนะครับ เราก็ควรจะต้องรายงานไปนะครับ ว่าเส้นทางเข้าออกตรงไหนที่เข้าถึงสถานที่เกิดเหตุได้เร็วที่สุดนะครับ มีจุดนัดพบหรือเปล่า มีเส้นทางไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงหรือเปล่า ตัว N นะครับก็คือคำว่า number of casualties นะครับ ก็คือเราคาดการณ์ว่าในสถานการณ์ตรงนี้นะครับมีผู้บาดเจ็บประมาณสักกี่คนนะครับ เพื่อให้ทีมช่วยเหลือเนี่ยได้เตรียมอุปกรณ์เตรียมทรัพยากรหรือบุคลากรให้เพียงพอต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ E ก็มาจากคำว่า emergency service นะครับ คือคำว่าครบถ้วน ในสถานการณ์ตรงนั้นนะครับ มีหน่วยฉุกเฉินเข้าไปถึงเพียบพร้อมแล้วหรือยังนะครับ แล้วตัวเราเนี่ยต้องการทีมอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่น เราต้องการตำรวจ นักดับเพลิง นักกู้ชีพทางน้ำหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นนะครับ ก็ให้รายงานร้องขอไปนะครับ การที่เรารายงานโดยใช้หลักการที่เรียกว่ามีเทนนะครับ หรือเป็นคำภาษาไทยย่อว่า รู้เหตุ รู้จุด รู้ประเภท สารพิษ ไปพบ ผู้ประสบครบถ้วน การที่เรารายงานได้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการครบถ้วนนะครับ ซึ่งจะทำให้หน่วยงานอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเราได้อย่างถูกต้อง แล้วก็อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพนะครับคำถามที่3นะครับ เราจะมีวิธีการคัดกรองผู้ป่วยตามความเร่งด่วนอย่างไรนะครับ อุบัติภัยหมู่หรือว่า Mass Casualty นะครับ ถ้าหากว่าเราคัดกรองผู้ป่วยได้ดีนะครับ โอกาสที่จะรอดชีวิตก็มีมากขึ้นนะครับ เรานิยมใช้หลักการที่เรียกว่า START Triage นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Simple Triage and Rapid Treatment นะครับ ก็จะแบ่งคนไข้ออกเป็น 4 สีด้วยกันนะครับ สีแดงก็หมายถึงความเร่งด่วนนะครับ คนไข้ที่บาดเจ็บอาจถึงแก่ความตายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ต้องช่วยเหลือเขาก่อนนะครับ ถ้าเราช่วยเหลือเขาเนี่ยพวกเขาก็จะรอดตาย อย่างเช่นคนไข้ที่หมดสติคอพับ มีการกดทางเดินหายใจนะครับ ถ้าหากว่าเราเปิดทางเดินหายใจเขาขึ้นเนี่ยเขาก็จะหายใจได้ แล้วก็รอดตาย เราก็นำเขาส่งโรงพยาบาลนะครับ สีเหลืองก็หมายถึงภาวะเร่งด่วนนะครับ อย่างเช่นคนไข้ที่มีอาการบาดเจ็บปานกลาง อย่างเช่นมีกระดูกหัก ยังไม่มีภาวะที่คุกคามให้ถึงแก่ความตายในขณะนั้นนะครับ เขายังคงสามารถรอได้ แล้วก็ส่งโรงพยาบาลในลำดับถัดไปนะครับ อย่างที่ 3 ก็ได้แก่ผู้ป่วยสีเขียวนะครับ ผู้ป่วยธรรมดาที่มีการบาดเจ็บเล็กน้อยยังคงเดินได้ การรักษาก็เป็นการปฐมพยาบาลทั่วไปนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือผู้ป่วยที่เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือการมีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ หรือที่เรียกว่า walking wound นะครับ มีการบาดเจ็บแต่ยังคงเดินได้ เป็นการบาดเจ็บที่ไม่รุนแรงนะครับ ผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับก็สามารถจะส่งโรงพยาบาลได้ในระดับถัดไปนะครับ 4 ก็คือผู้ป่วยที่เป็นสีดำนะครับหรือที่เรียกว่าเสียชีวิต ก็คือคนที่เราคลำชีพจรไม่ได้นะครับ เมื่อเราเริ่มทำการเปิดทางเดินหายใจเนี่ยคนไข้ก็ยังไม่หายใจนะครับ ส่วนในเด็กนะครับเราก็ต้องให้การช่วยเหลือการหายใจก่อนนะครับ ถ้าหากว่าช่วยหายใจประมาณ 5 ครั้งแล้วเนี่ยคนไข้ไม่ตอบสนองครับคลำชีพจรไม่ได้ แล้วก็ไม่มีการหายใจเองนะครับ เราก็ติดเป็นแถบสีดำหรือว่าเป็นคนไข้เสียชีวิตนะครับ หลักการคัดกรองแบบ START TR นะครับค่อนข้างจะง่ายนะครับ จึงเป็นที่นิยมใช้นะครับ หลักการก็มีให้จำตัวย่อนะครับว่า 32 can do หรือว่า 32 ทำได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าคนไข้ไม่สามารถจะทำข้อใดข้อหนึ่งได้ ก็จัดว่าเป็นคนไข้ที่เป็นกลุ่มสีแดงนะครับ 30 คำแรกนะครับก็หมายถึงการหายใจนะครับ ถ้าหากว่าเราไปเจอคนไข้เนี่ยแล้วคนไข้หายใจมากกว่า 30 ครั้งนะครับ ก็แปลว่าคนไข้เนี้ยมีภาวะที่ระบบการหายใจที่ผิดปกติ เราจัดคนไข้เป็นกลุ่มสีแดงนะครับ หรือว่าถ้าคนไข้หายใจช้ามากนะครับ คือช้าน้อยกว่า 10 ครั้งต่อนาที ก็จัดเป็นคนไข้สีแดงเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับคือคำว่า two หรือว่า 2 นะครับ เป็นการดูเรื่องระบบการไหลเวียนของเลือดนะครับ เราดูที่ capillary refill นะครับ หรือว่าการดูเส้นเลือดที่ปลายนิ้วนะครับ ถ้าหากว่าเรากดที่ปลายนิ้วแล้วเนี่ย ปรากฏว่าการคืนตัวของเส้นเลือดฝอยที่ปลายนิ้วเนี่ย มันมากกว่า 2 วินาทีนะครับ ก็แปลว่าระบบการไหลเวียนของเลือดไปส่วนปลายเนี่ยไม่ดีนะครับ จัดคนไข้เป็นสีแดงนะครับ หรือว่าบางครั้งเราจะใช้วิธีการคลำเส้นเลือดที่ข้อมือนะครับ หรือที่เรียกว่า radial artery นะครับ ถ้าหากว่าคลำเส้นเลือดที่ข้อมือไม่ได้นะครับ ก็แปลว่าคนไข้เนี่ยเป็นกลุ่มสีแดงนะครับ เป็นภาวะที่เร่งด่วนนะครับคำว่า can do นะครับ ก็หมายถึงว่าคนไข้สามารถที่จะทำตามที่เราสั่งได้หรือเปล่า อย่างเช่นให้คนไข้ยกมือหรือว่าให้กำมือนะครับ ว่าเขาสามารถทำได้ไหม ถ้าเขาทำได้นะครับ ก็แปลว่าระบบประสาทหรือระบบสมองเนี่ยยังคงดีอยู่นะครับ ถ้าคนไข้ไม่สามารถทำตามสั่งได้นะครับ อย่างเช่นไม่สามารถที่จะกำมือหรือว่ายกมือตามสั่งได้เนี่ย ก็แปลว่าเร่งด่วนนะครับ จัดคนไข้เป็นกลุ่มสีแดงนะครับ เมื่อไปยังสถานที่เกิดเหตุนะครับ เราก็มักจะมีการปูผ้านะครับ เพื่อจะแบ่งพื้นที่ชัดเจนในการคัดกรองแล้วก็การรักษาก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลนะครับ อย่างเช่นในรูปที่ผมวาดนะครับ ก็จะมีการปูผ้าเป็นสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะครับ ในการคัดกรองเบื้องต้นที่ง่ายที่สุดก็คือคนไข้ที่เป็นกลุ่มสีเขียว ซึ่งเป็น walking wound หรือว่าคนไข้บาดเจ็บที่ยังเดินได้อยู่นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เราอาจจะส่งเจ้าหน้าที่ของเราหนึ่งท่านนะครับ ไปยืนอยู่ตรงพื้นที่ที่เราปูผ้าสีเขียวนะครับ แล้วก็ใช้โทรโข่งหรือว่าตะโกนนะครับ บอกว่าใครก็ตามที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ต้องการความช่วยเหลือขอให้เดินมาที่พื้นที่สีเขียวนี้นะครับ หลักการนี้ครับง่ายมากนะครับ ก็จะคัดกรองผู้ป่วยสีเขียวได้นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงบริเวณที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ซึ่งคนไข้ที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ก็อาจจะตั้งโรงพยาบาลสนามเล็ก ๆ ในการดูแลคนไข้ หรือว่านำพาไปส่งโรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับ เพื่อดูแลเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ อย่างเช่นสีเหลืองกับสีแดงนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ที่เป็นผ้าที่ปูไว้นะครับ ก็จะรับการรักษาเบื้องต้นปฐมพยาบาลก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลนะครับ การที่เราปูผ้าแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราคัดกรองผู้ป่วย แล้วก็นำส่งผู้ป่วยได้ง่ายขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ การรักษานะครับก็จะมีการให้การรักษาเบื้องต้นเฉพาะเหตุที่ถึงแก่ความตายเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นการเจาะระบายปอดรั่วนะครับที่เรียกว่า tension pneumothorax นะครับหรือว่ามีการเปิดทางเดินหายใจ การใส่ท่อช่วยหายใจ หรือว่าการห้ามเลือดจากเส้นเลือดแดงใหญ่นะครับ ต่อมานะครับก็ต้องมีการนำส่งโรงพยาบาลที่เหมาะสมนะครับหลีกเลี่ยงการส่งผู้ป่วยไปถล่มโรงพยาบาลเดียวนะครับไม่เช่นนั้นก็จะเกิดอุบัติภัยหมู่ที่โรงพยาบาลนั้นๆแทนนะครับ ทรัพยากรก็จะไม่เพียงพอนะครับ ก็ควรจะมีการส่งคนไข้กระจายไปตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับ ส่งคนไข้ให้ถูกกับโรงพยาบาลด้วยนะครับ อย่างเช่น คนไข้ที่มีอาการหนักก็ควรจะส่งไปโรงพยาบาลใหญ่ที่มีผู้เชี่ยวชาญดูแลนะครับ ส่วนคนไข้สีเขียวนะครับ ก็ส่งไปโรงพยาบาลเล็กๆนะครับ หรือว่าโรงพยาบาลสนามที่เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อหาสั้นๆนะครับที่อธิบายเรื่องของอุบัติภัยหมู่นะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการห้องฉุกเฉินต้องรู้กับผมหมอเจตมาตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ